โอ้โห เค้กสับปะรดของเรา น่ากินมากเลย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กสับปะรดสูตรทำง่าย ไม่ต้องใส่ผงฟู ไม่ต้องใส่แป้ง สูตรทำง่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆ เป็นเค้กเพื่อสุขภาพ ทานดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ วัตถุดิบน้อยแค่สามอย่าง ขั้นตอนหน้าตาอย่างนี้ น่ากินแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงค่ะ ในส่วนของเนื้อสับปะรดนะคะ เจ๊ปานก็ล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย เป็นทรงแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อที่ผสมแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็เนื้อที่จะเอาไว้ประดับเป็นท็อปปิ้ง แบ่งครึ่งเลย หั่นตามชอบเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ประมาณนี้ แบบนี้ค่ะ และในส่วนของเนื้อที่จะเอาไว้เป็นแป้งเค้กนะคะ เอาไว้ เอ่อ ผสมเข้าไปในเนื้อเค้กเนี่ย เราก็จะหั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็หั่นสับๆเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเค้กที่มีส่วนประกอบเป็นตัว เอ่อ สับปะรดเลยค่ะ จะได้อร่อยนะคะ สับให้ละเอียดเลย เพื่อนๆอยากได้เนื้อสัมผัสสับปะรดแบบไหนก็ได้เลยนะคะ สับละเอียดหรือสับหยาบกว่านี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วเราก็มาผสมแป้งเค้กสับปะรดสูตรง่ายๆกันนะคะ ที่เจ๊ปานกำลังทำอยู่นี้ก็คือเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตที่แบบว่ามาเป็นเม็ดๆ เจ๊ปานก็เอามาบดหน่อยเพื่อให้เขามีความละเอียดนะคะ ความละเอียดของแต่ละคนเนี่ยตามชอบเลย แบบนี้เจ๊ปานใช้ได้แล้วค่ะ ก็เอาใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป ใส่สองฟองนะคะ และเนื้อสับปะรดที่เราสับเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และนี่คือน้ำผึ้ง เพื่อนๆจะไม่ใส่ความหวานไม่ต้องใส่น้ำผึ้ง หรือถ้าอยากจะใส่ใส่น้ำผึ้งหรือใส่ไซรัป หรือว่าใส่น้ำตาลทรายปกติได้เลยนะคะ ความหวานตามชอบ บางคนบอกว่าต้องการเพื่อสุขภาพจะไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าสับปะรดก็มีรสของเขาอยู่แล้วนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลย ยีให้เนื้อสับปะรด แล้วก็ไข่แล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาดึงรสชาติกันนะคะ เราก็กดกดสับปะรดหน่อยจะได้รสชาติของเนื้อสับปะรดมากขึ้นค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะเททุกอย่างใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใครมีเตาอบใช้เตาอบเลยนะคะ เจ๊ปานใช้กระดาษรองแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระดาษรอง ใช้ภาชนะอะไรก็ได้ที่เข้าเตาอบได้ หรือบางคนไม่มีเตาอบนำไปนึ่งได้เลยนะคะ เราก็จัดแจงให้ดูสวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็นำเนื้อสับปะรดมาจัดเป็นท็อปปิ้งให้สวยงามเลยนะคะ ใส่ตามชอบเลย ใครชอบสับปะรดเยอะๆ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วนำมาอบนะคะ ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และตอนนี้เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ โอ้โห เค้กสับปะรดของเราน่ากินมากเลย และนี่ก็คือเค้กสับปะรดนะคะ เค้กเพื่อสุขภาพ น่าทานมากเลยค่ะ พอเนื้อเค้กเริ่มเย็นแล้ว เราก็แกะออกมาจากพิมพ์ได้เลยนะคะ เจ๊ปานก็จะหั่นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ โอ้โห เนื้อเค้กน่ากินมากเลยค่ะ เราก็จะได้ทานเนื้อสับปะรดด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบน้อยมากๆเลย น่ากินแบบนี้ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ ความเปรี้ยวความหวาน หอมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เจ๊ปานบอกเลยว่าเป็นเค้กที่ทำง่ายใช้ผลไม้สับปะรดบ้านเราอร่อยด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟขนมก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ